หล่อใครบอกพี่ Fluke หล่อขอเสียงกันดังหน่อยเร็ว อ่า
นี่
แสดงว่า
ได้รับเสียงกรี๊ดแล้ว
เดี๋ยวได้นะพี่อย่าเพิ่งนะ
ครับผม
เฮ้ยหล่อจริงว่ะหล่อจริงหล่อจริงหล่อจริง
อ่าสวัสดีอีกครั้งนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเคครับผมก็ ก็พี่ Fluke มานี่ก็ไกลไหมพี่มามาเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะครับก็
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงฮะหลับตลอดทางเลยไหมพี่
ครับผม ไม่ผมขับรถมาครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะพี่ขับรถมานะฮะทะเบียนอะไรพี่ทะเบียนอะไรพี่
เอ้ย
อ่า
เดี๋ยวเอาไปเล่นหวยเดี๋ยวถูก
โอเคครับ
ครับผม
เมื่อกี้บอกว่ามีอะไรจะถามไง
อ๋อ
อ๋อครับผม ถามเรื่องนี้ฮะ
อ่าถามว่า
การเมือง
อ่าอ่า
อ๋ออย่าเลยดีกว่า
อ๋อไม่ใช่
เอางี้ก่อน
ก็วันนี้นะคะพี่ Fluke ก็มามอบความสนุกสนานให้กับ
ครับ
คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตนะคะของเรานะคะก็ขอก็คงจะสนุกนะดูท่าทางแบบเสียง
ใช่ครับผม
ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับสักสามเพลง
กรี๊ด อ่ะ
โอ้โหฟังแค่นี้ก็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 เคลิ้มทั้งฮอแล้วพี่ผม
เสียงกรี๊ดเยอะแยะใช่ละ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
ว่านะ อืม
ก็ ไงก็ขอบคุณด้วยเมื่อกี้ก็เมื่อกี้พี่ Fluke ก็ฝากผลงานไว้เหมือนกันเนาะฝากอีกรอบนึงแล้วกัน
ครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานนะที่ที่ยังไม่รู้ว่า จะเป็นเพลงหรือว่าเป็นงานแสดงนะครับแต่ว่ายังไงก็อย่างเพลงเนี่ยมีชัวร์ๆเพราะว่า
อ่ะค่ะ
Fluke ก็กำลังทำอยู่แต่ว่าเป็น
ค่ะ
เหมือนกับเป็นค่ายที่ทำขึ้นมารองรับเพลงของ Fluke เองนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็
ค่ะ
เอ่อพอทำออกมาแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนของจริงนะครับซื้อแผ่นปลอมฟังก็ได้แต่ว่าถ้าชอบก็ โหลดด้วยละกัน
อ่า
นะฮะ
อย่าลืมฮะถ้าเป็นของจริงมันต้องมีดอกจันใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ครับอันนี้ ผมทำเอง
อันนี้อันนี้อ๋ออันนี้ทำเองฮะ
อ่า
ครับผม
โอเคครับก็
ยังไงก็ช่วยติดตามกันด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
ไอ้กรี๊ดดังๆอีกทีนี้
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากครับผม
ก็เดี๋ยวขอเชิญท่านตะวันมามอบของที่ระลึกให้กับพี่ Fluke ด้วยละกันค่ะ
ครับผม ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับผม ก็ถือว่า เป็นแม่เหล็กดึงดูดงานในวันนี้อีกท่านหนึ่งนะพี่
อ่า
Fluke ของเรานะครับ
ใช่เอ๊ะเสียงกรี๊ดสาวๆเยอะแยะเลย
ถูกต้องฮะอ่าตึ๊ดตึ๊ดแต๋วข้างหลังนี่ขอบคุณมากครับผมพี่ Fluke ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้จัดการด้วยค่ะ
อ่าต่อไปก็ขอเชิญ
สุดท้ายแล้วนะคะเป็นช่วงสุดท้ายของงานนี้แล้วนะคะเป็นการมอบโล่เกียรติคุณ
อ่า